โอเคครับการซื้อแฟนเพจของห้างทองผลเจริญนะครับและท่านผู้ชมที่ชมผ่านทาง YouTube ทุกท่านนะครับ จะมารีวิวเป็นงาน เลี่ยมการหุ้มขอบทองนะครับเป็นพระพิฆเนศช้างงาแกะนะครับ ก็ลูกค้าก็ โจทย์มีว่าลูกค้าไปซื้อจากร้านร้านหนึ่งนะร้านพระพิฆเนศนะครับเขาหุ้มแบบนี้มา หัวท้ายแบบนี้มา แล้ว ค่อนข้างจะเหมือนกับเขาใส่แล้วมันหลุดโดยบางทีนะพอมันเป็นตัวล็อกแบบเนี้ยบางทีมันจังหวะผิดมันจะหลุด เขาค่อนข้างจะสมบุกสมบันในการใช้เขาก็เลย อยากจะแก้นะครับเป็นหุ้มเป็นจากที่มันเป็น อันนี้น่าจะเป็นทองแดงหรือว่าเป็นตะกั่วอะไรสักอย่างนะครับมาเป็นทองคำเป็นทอง 18K นะแล้วตัวสายเป็นทอง 965 นะ ผมก็ประยุกต์ให้เขา ก็ หุ้มตัวนี้จะเป็นทอง 18K นะตัวล็อกนะครับ มันจะค่อนข้างแข็งแรงนะครับตัวสายเนี่ยเป็นทอง 96.5% ได้ก็ให้ลูกค้าเลือกลายนะครับวัดขนาดข้อมือเสร็จแล้วก็มาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ตัวทองทั้งหมดที่ใช้เนี่ยประมาณ 16.50 กรัมนะก็ประมาณบาทกว่าๆนะครับ ก็ส่วนตัวสายเนี่ยจะเป็นสาย 965 ก็จะคิดคนราคานะครับ ตัวพลาสติกเนี่ยตอนแรกที่เขาหุ้มมาโดยที่เขามีหลอดพลาสติกแล้วก็หุ้มมาเลยเขาไม่มีตัวรองนะครับเขาใส่กาว แต่ทางร้านก็จะอัดพลาสติกหัวท้ายให้กันน้ำก่อนที่จะใส่เข้าไปในขอบทองตัวนี้นะครับ ก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็โอเคนะผมว่าทนแน่นอน ประมาณนี้นะ ผมว่าอย่างนี้ตัวนี้หาซื้อในเว็บได้นะ ผมว่าเขาความคอนเซ็ปต์ของเขาคือมีหางช้าง กับ ตัวงาช้างแกะพระพิฆเนศแล้วก็เป็นลกช้างนะที่เขาว่านะ ซีลอยู่ใน เขาเรียกอะไร เรซินอย่างดีนะผมว่าประมาณนี้ผมก็แก้ไขออกมาตามวัตถุประสงค์ของลูกค้านะก็ใส่ทนที่ว่าเพราะมันเป็นงานตะขอนะ มันจะ ขาดยากนะครับเหนียว การให้ตัวของสายทองก็จะค่อนข้างยืดได้ดีกว่า ก็ประมาณนี้นะสำหรับงานนี้ส่วนงาช้างแกะมาจากที่ไหนไม่รู้เลยครับต้องไปตามที่เว็บนั้นนะครับแต่เขา ก็มีที่มาที่ไปชัดเจนนะหาได้ที่เว็บเขานะครับผมหรืออันนี้ถ้าตัวหางช้างกับตัวงาช้างแกะผมหาให้ได้นะแต่ตัวลกช้างผมหาให้ไม่ได้นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับใครสนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดนะก็แอดไลน์เข้ามาคุยกันได้นะครับ ภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวสำหรับงานชิ้นนี้อยู่หลังคลิปนะครับผม ส่วนช่องทางติดต่ออื่นๆอยู่ใต้คลิปนะครับผมแล้วผมขึ้น QR code ไว้เป็นใส่โค้ดนั้นลงไปนะครับหรือจะเป็น QR code ด้านหลังคลิปก็ได้เช่นกันนะครับก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ